ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ อ่าซุ่ม เป็นซุ่ม เก็บเขาเรียกว่านี่นะต้องมาดูดูซุ่มนี่กันนี่อนุรักษ์ตำนานหนองเล็งซ้ายครับของปราชญ์เจ้าบ้านสันขวางเพิ่นก็ได้ จัดสร้างขึ้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเอาไว้เก็บพวกกัน เอกสารหลักฐานและข้อมูลต่างๆนะวันนี้เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายเพิ่นก็ได้ เอาผลงานข้อมูล ในการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างที่เกิดไฟไหม้ที่ผ่านมาแล้วก็มีการช่วยกันดับจนเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็มาสรุปเป็นข้อมูลให้ พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านที่มาแอวในงานนี้ได้พอได้หันนะเพื่อใครแวะมาแถวนี้ก็อยากรู้ว่าไฟไหม้หนองเล็งซ้าย เป็นจะได้พ้องมีการดับกี่วันก็มาดูข้อมูลตัวนี้ได้ครับ นะตอนนี้พี่ลิ้นก็รับหน้าที่ดูแลอยู่นะเนาะนี่ อันนี้ก็ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะในเรื่องของการไฟไหม้หนองเล็งซ้ายเรามาดูสรุปข้อมูลสักหน่อยครับ ไฟไหม้ตั้งแต่วันที่สิบแปดเมษายนนะปีหกหกนะครับ อ่าพอมีการตรวจสอบแล้วแล้วก็จะมีการ ประสานงานให้มีการ มาช่วยกันดับนะระดม พ้นทุกหน่วยงานนะเขตห้ามล่าหนองเล็งซ้ายก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะในจังหวัดพะเยาทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นพะเยาเจียงไฮ้ก็มาช่วยกัน ดับใจเวลาทั้งหมดสิบ แปดวันครับอันนี้เป็นภาพที่ประมวลมาคือเกิดไฟไหม้ป่าไข่ในใจกลางหนองเล็งซ้ายเลยนะครับ เนี่ยพอได้ตรวจ เจอจุดแล้วก็ประสานงานภาคีเครือข่ายมาช่วยกันนะ นี่คือเป็นบริเวณที่เกิดไฟไหม้จะมีอยู่สองจุดนะนี่คือพื้นที่รอบหนองนะฮะ นี่หนองเล็งซ้ายครับ ห้าพัน กว่าไร่นะฮะรวมถึงฝั่งประปาตัวนะถ้านับแค่นี้ขึ้นไปถึงสุดนี่ก็ประมาณ สี่พัน กับสามไร่นะฮะ อ่าบริเวณที่ไฟไหม้ก็ใจกลางป่าไข่เลยนะฮะ นี่ครับทุกภาคีเครือข่ายก็มาช่วยกันดับครับใช้เวลาสิบแปดวันก็สามารถ
หน้ามาแล้วเด้อ นี่เอาไม่ใช่ถามครับ หน้านี่มันห้อนเนาะที่หน้าอุ่นมันถึงนักแย่นะ
ควบคุมไฟได้นะฮะ
ถ้ากินน้ำเย็นเนี่ยแค่น้อยก็บอกก็ไปกิน
นี่ นี่เจ้าหน้าที่ก็มาเตรียมฮื้อข้อมูลนะครับเนาะท่าน
มันก็อิ่ม
เจ้าบ้านมาถามสอบถามข้อมูลก็ฮื้อข้อมูลได้นะครับเนาะอ่านี่สำหรับเขตห้ามล่าสัตว์
ได้เจ้า
ว่าเขาพักกับหมอได้กินยังเอาบอกเลย
ป่าหนองเลงทราย ตอนนี้ก็เริ่มมัน
เนาะเออได้กินน้ำพักกับหมอ
เข้าหาเจ้าบ้านละเริ่มเอาข้อมูลมาเผยแพร่นะครับเนาะอ่า
น้ำมุดหมออยู่ใกล้หน่อย
เริ่มออกพบปะชาวบ้านแล้วเจ้า
สร้างเครือข่าย ครับอ่าแล้วตอนนี้เขามีภารกิจจะได้พ้องครับวัน้นี้
เราก็แจ้อะ โอ อุ้ยเจ็บหัวเขาอุ้ยวันนี้กิน
วันวันนี้เหรอเจ้า
ครับมีป้าดีกว่าครับอ่า
น้อยเฮ้ อุ้ยไปนอนเอามา
วันนี้เหรอคะ
ครับวันเนี้ย
พัก
วันนี้
วันเนี้ย
น้อยอุ้ยแล้วก็
เรามาร่วมงานเปิ่นเนาะเจ้าเนาะก็คือ
ครับ
มันเข้าใจเลยว่าอุ้ยวันนี้กินนอนน้อย
เอา ข้อมูลที่หนอง
ครับ
มาโชว์ผู้เปิ่นพอ
พักกันรับไปนะ
ครับ
เหตุการณ์ที่ไฟไหม้ที่ผ่านมา
อ่า แล้ว
ครับ
ล่ะเขาจะฟื้นฟูยังไง
โอ้มันเป็นใจ
อ่ามีแผนการพัฒนาฟื้นฟูตัวเอง
มันอยู่ที่ธาตุไหนธาตุมัน เนาะ พออุ้ยจะอุ้ยแต่ก่อน
จ้า
อ่าถ้าใครอยากหู้มาถามรายละเอียดได้
เปิดเหนียวหน่อไม้ล้วนพอ เดี๋ยว
เจ้า
เจ้า
อุ้ย
โอ
แวะเข้ามาแอลได้ที่หนองเลงทรายเลยเจ้า
แค่กูปอดพูดหอดพูด
อ่าอ่านี่
เขตห้ามล่าเจ้า
มันเจ็บกันโล
แหละครับ ตอนนี้นะครับการฟื้นฟูหนองเลงซ้ายก็จำเป็นจะต้องใจ
อย่างน้อยวิตามินหน่อไม้ของมีอย่างอุ้ยผู้ใจว่านะ
ความร่วมมือร่วมมือทุกภาคส่วนนะฮะ
อ๋อ มันนั่นเรา
เจ้าถ้าใคร
อ่า
ก็อย่างว่า
มีก็ไม่อยากขึ้นมาปลูกร่วมกันก็ได้นะ
มันแข็งนอแข็งนออย่างน้อย
อ่ามาปลูกต้นไม้ได้
เจ้า
เออ
เจ้า
นะครับ
กิจกรรมเล็กๆวันสำคัญของครอบครัวของปลูกได้
มันนักแท้เหรอมันวิตามินมันน้อยเหรอใครไอ้
อ่
เจ้า
อุ้ย
าโอเค
ไว้เป็นอนุรักษ์เนาะเจ้าเนาะ
เจ้ายินดี
ครับ
เออวิตามินมันมีน้อยเหรออุ้ย
ต้อนรับต้นไม้ทุกต้นเลยเจ้า
โอเค
อ่ะที่ก่อนนี่
ขอบคุณครับนี่
ค่ะ
นี่ครับ
มันถามลูกใจลูกใจครับแต่พอ
วันนี้มาช่วยงานตัวเอาผลงานมาประมวลนี่ครับเป็น
เออเอาเอาเอาเลย
อัปเดตข้อมูลอยู่นี่ใครอยากหู้อยากหันมาพอได้เลยนะฮะ
เอาคุยไปเพื่อมันนี้ถูกใจหรือเปล่าเราโดนว่าเราบอกแล้ว
มาสอบถามข้อมูลได้ครับอ่า
เออพอเราก็ลูกใจใครติดจีน
โอเคครับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวสำหรับ
เขาวานมากันย่างกินเอาไหมก็บอกไปไหนบอกได้กับอุ้มไก่ไปจับตัวมันไหลเออผมว่า
วันนี้เดี๋ยว ผมจะพักคลิปการถ่ายทำไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวประมาณช่วงแรงๆถ้ามีเวลามีโอก
มาตัวไปชอบไม้นั่นก็ เนาะ
มีจังหวะเวลาผมอาจจะเข้ามาติดตามให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศกำนะฮะ
เอามา ไปน้อย พ่อมันบอกพ่อมันก็หัวมันบอกกินน้องไม้ไปเอาปีมาแกงก็
ต้อง
ปีจะเม็ด
ติดตามกันต่อไปครับ
เออปีจะเม็ดเดียวเลย
ครับตอนนี้ก็ในบรรยากาศ
ตับเบาด้วยกินแกงปี
ทางไหนก็ นี่ครับ การบวงสรวง
เหรอไม่ใช่เออเออ ไอ้นะบอย เออ
<laughs>
ห้ามใจมึงด้วย
กะ ไปหู้อย่างว่า
เอาไปผูกอ้างไทย
โอ้อันนี้เป็นผู้บริจาคมานะครับเนาะก็ขออนุโมทนาบุญครับอันทุกๆท่านที่บริจาคตัวนะฮะนี่
เขากินแล้วก็ เออ
จะมีหมายเลขหก
ชื่อสองตัวนะศูนย์สามสี่กับศูนย์สามหนึ่ง
นี่
มันมีมันมันไม่เท่ากันนะ
สำหรับคุณต้อยก็เป็นตัวแทนจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายนะ
อ้าวไปเสียบลูกมาปีหน้าคุณ
ก็
ที่ไม่ใจ
พกเลย
ร่วมไม้ร่วมมือกับอันปัดเจ้าบ้านสันขวางในเรื่องของการเก็บข้อมูลหนองไว้เยอะ
ล่ะ
ได้ไหนเออเออ
อยู่นะฮะ
ได้สี่พัน
หลังจากนี้ก็คงจะมีการประสานงานกันนักขึ้น
หกร้อย สี่พันหกร้อยหกสิบ
ฮะ
สี่พันหกร้อยหกสิบ
สี่พันหกร้อยหกสิบ
เฮ้ยพี่เท่าไรเมื่อกี้นี่สี่พันทั้งหมด เออนี่
สี่สี่หกศูนย์ศูนย์
โอ้สี่สี่หกศูนย์ศูนย์
เออ
สี่สี่หกศูนย์
เลขหมอเนาะ
สี่พัน
สี่สี่
สี่พันหกร้อยหกสิบบาท
อ๋อสี่หกหกศูนย์
สี่หกหกเหรอหกหกศูนย์
อ่า
เอ อไปเลย
อันนี้มันจะยอดตังแหละเป็นใบใบหวยแหละ
ไปหวยแล้วเจ้าพ่อไป
<laughs>
ไปถวายเจ้าพ่อแล้วนะนี่มาเจ้าพ่อบอกให้มีโชค
โอ้ โอเคครับ สี่หกหกศูนย์
สี่หกหก หกหกศูนย์
ตันงวดนี้กับซึ่งงวดหน้าด้วยครับเพราะวันนี้วันที่สิบหกพอดี อ่า นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะได้เจอกันแรงนี้ครับ ถ้ามีอย่างผิดพลาดได้มาติดตามกิจกรรมแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
อันนี้เป็นไหนล่ะ